รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi Lancer EX น้ำดื่มสิงห์ พริกไทยตาไร่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
เช็คเรื่องกิน อินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวไปฝากเช็คอินครับ
ใช่แล้วค่ะทีนี้นะคะจะกลับมาพาคุณผู้ชมมาเช็คอินเหมือนเดิมเหมือนจากที่ที่แล้วให้เจนพาไปค่ะ
ไปไหนมา
ไปภูเก็ต
ไม่จริงมั้ง
ทำไมอ่ะ
มีคนเขาไม่ได้พูดแบบนั้นน่ะ
พูดว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าจอยงอนงอนเราทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมต้องงอนนันเนกอะ
เราก็นั่นเราก็สงสัยเช็คไปเช็คมาเขาบอกว่าอ๋อเป็นช่วงเดือนแห่งความรักจอยเขาคงจะดราม่าอะไรเขาอาจจะรู้สึกอะไรกับนั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุยกันก็ได้
โอ้โห
คุยกันได้นะจอยเรื่องนี้คุยกันได้
เพอเจอมากติดงานที่ภูเก็ตมาไม่ได้บอกคุณผู้ชมดีกว่าว่าตอนนี้เรามาเช็คอินที่ย่านไหน
เรามาที่ราชพฤกษ์ครับราชพฤกษ์เนี่ยเป็นย่านย่านหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังมีความเจริญเต็มไปด้วยหมู่บ้านแล้วก็ที่เก๋ๆเยอะแยะมากมายเลยตั้งชื่อตามต้นไม้ที่ปลูกเรียงรายคือต้นราชพฤกษ์ดอกเหลืองๆเนี่ยฮะแล้วจะหนีไปอย่างนี้อีกเปล่าอ่ะ
ค่ะ ไม่หนีแล้วใครกันแน่ที่จะหนี ขึ้นรถ
สายตาเหมือนมีอะไรในใจนั้นเนี่ยเคลียร์กันในรถได้นะ
เพราะ
あなたの背中で僕が笑うよ。遥か彼方の欲望の街。好き好きな街。
โอ้โหน่ากินมากขอราดหน้าหมี่กรอบราดหน้าเลยนะฮะขอหมูนุ่มๆเลยชิ้นใหญ่ๆเลยคัดส่วนที่เป็นหมูที่ออกกำลังกายทุกเช้านะฮะ
นั่นเอง อะไรจะไปวุ่นวายอะไรกับเขา
ก็นี่ไงสั่งราดหน้าไง
คือไม่ต้องสั่งว่าหมูเขานุ่มเพราะว่าหมูที่เนี่ยเขานุ่มอยู่แล้ว
จอยเจอแฟนเรายัง
สวัสดีค่ะ แต่งไม่เรียกเลยนะ
ไม่ใช่จะบ้าเหรอเจ้าของร้านนี่ไงก็สั่งราดหน้าอยู่แต่ทำไม
คือจะบอกว่าเห็นได้ยินเลยนะเอาหมูออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจะบอกว่าที่นี่เขาเน้นเรื่องความนุ่มของหมูจริงๆอะเน็ก
ถูก ก็นี่ไงสั่ง
คือเขาบอกว่าเขาจะเลือกหมูที่ยังสาวๆอยู่เลยนะหมูวัยรุ่นอะแล้วก็จะใช้ส่วนเนื้อขาหลังด้วย
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ฮะถ้ามาแถวราชพฤกษ์นะฮะคุณผู้ชมต้องมาร้านราดหน้าเท็กซัสเลย
ค่ะ
ช่วงเช็คอินริมทางบอกกันก่อนเพราะว่าเหตุผลที่ชื่อว่าราดหน้าเท็กซัสเนี่ยเพราะว่า สาขาแรกนี่อยู่ตรงเท็กซัสเยาวราช
อ๋อ
ไม่ได้ว่าเท็กซัสอเมริกานะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นเลย
คุณผู้ชมครับราดหน้าเนี่ยเป็นอาหารสามัญประจำชาตินะ
ค่ะ
หากินไม่ยาก แต่นั่นหมายความว่าราดหน้าที่มีความอร่อยและโดดเด่นก็จะทำให้โอ้โหมันก็กลายเป็นของมีค่าขึ้นมาเลยเหมือนราดหน้าเท็กซัสนี่นะฮะเมื่อกี้เราสองคนไปแอบดูวิธีการทำนะฮะ
อืม ค่ะ
คือเรียกว่าไฟต้องแรงมากท่วมท้นเลยทีเดียวแล้วก็ทุกอย่างแบบว่าปึ้งปังปึ้งปังอย่างที่จอยบอกคือหมูเนี่ยคัดคือหมูสาวๆนะเป็นหมูที่แบบว่าไม่แก่มากเนื้อส่วนขาหลัง
อืม ค่ะ ขาหลังใช
มันจะได้ค่วามนุ่มละมาหมักนะและที่สำคัญความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ที่ไข่
อืมดูดิไข่เยอะมากอะ
ไอ้ไข่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ว่า ใส่ลงมาในกระทะใหญ่ๆเลยเมื่อกี้แอบไปแอบดูมาวิธีการก็คือว่าหลังจากที่ทำน้ำเสร็จแล้วเนี่ยกระทะยังร้อนๆอยู่เขาจะตอกไข่ใส่ไปในกระทะแต่ดับไฟแล้วนะ
อืม ค่ะ
แล้วใช้ความร้อนของกระทะเนี่ยทำให้มันสุกมันก็เลยจะสุกไม่มาก ทีละชามทีละชาม
เฮ้ยดูดิมันน่าทานมันน่าทานกว่าปกตินะคือมันมีเนื้อไข่ด้วยอะ
ใช่
จะบอกว่ารสชาติน้ำเขาอร่อยมากอะคือมันมีความลงตัวอยู่แล้วคือไม่ต้องปรุงเพิ่มได้เลยนะมันมีความหวานมีความเค็มที่กำลังดีแล้วก็หอมไข่ด้วยเนาะที่เขาเอาไปคนน่ะแล้วเส้นหมี่ขาวกรอบอร่อยมาก
อืม อืม อ่า หืม
หือ
ราดหน้าร้อนๆกับอากาศร้อนๆเนี่ย
อืม
มันต้องเจอกับน้ำสะอาดๆหน่อยจะได้สดชื่น
ขอด้วย
อ่ะ
เฮ้ย น้ำใจมีไหมแค่เทน้ำให้แค่เนี้ยก็เทไม่ได้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม
โอ้ย
<chuckles> เออ อยากให้คุณผู้ชมมาชิมราดหน้าเท็กซัสนะคะรับรองว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มาวันนี้นะคะจะได้รับส่วนลด5%ด้วยค่ะแต่ว่าที่สาขาราชพฤกษ์เท่านั้นนะคะ
วิธีการมาราดหน้าเท็กซัสไม่ยากเลยนะฮะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมมาจากถนนบรมราชชนนีนะฮะให้เลี้ยวเข้า ถนนราชพฤกษ์นะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือก่อนทางเข้าถนนสวนผัก
อืม
ง่ายๆเลย
ตามนันเน็กและจอยไปเช็คอินเทรนด์ร้านเก๋ไก๋ที่ตกแต่งสไตล์ยุโรป พร้อมริมรสอาหารนานาชาติ โดยเฉพาะเมนูหมูสะเต๊ะชาววังสูตรโบราณ ช่วงหน้าห้ามพลาดทีเดียวค่ะ